ครับนะครับ วันนี้มาจะให้ดูเสาทาร์ปที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ เป็นไม้สักนะครับ หนา1นิ้วนะครับ แล้วก็ ความยาวต่อท่อน50เซนนะครับถอดประกอบได้นะครับ ไม้สักทองสั่ง เอาไปกลึงแบบ กลมนะครับ แต่ว่าแล้วก็ใช้ น็อตในการประกอบนะครับ นะฮะ พอประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยาว2 เมตร 5นะครับ สวยดีนะครับ นะครับ ในแต่ละท่อนนะครับ ท่อนล่างสุดก็จะเป็น มียางข้างล่างนะครับ เอาไว้ กันไม้ทะลุดินนะครับ ก็เป็นยางนะครับ หัวแบบ1นิ้วนะครับ ก็ ปักได้ยึดกับพื้นได้นะครับ แล้วก็ ส่วนแต่ท่อนกลางอีก3ท่อนก็จะเป็น กลึงเกลียวไม้ข้างในเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ตัวอะไรเลยนะครับ ก็ขันตรงเข้าไปได้เลยครับ เราใช้สตั๊ดเกลียวนะครับ แกนใหญ่นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้คอนมากนะครับ ยาวประมาณ2นิ้วนะครับ เพื่อจะได้ให้การยึดเกาะของไม้แต่ตัวมีการให้ตัวมากกว่านะครับ ส่วน อันบนสุดนะครับ ก็จะเป็น ปลายจะเป็นสตั๊ดเกลียวเหมือนกันเอาไว้ให้เกี่ยวกับ ทาร์ปนะครับ เกี่ยวกับ ตะขอทาร์ปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้างบนนะครับ นะฮะ วิธีการประกอบก็ง่ายๆครับ มันก็แค่ ไขเข้าไปปกตินะครับ นี่ครับ มันก็ได้ เป็น1ท่อนนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มชั้นให้มันเป็น2 เมตร 5นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ แต่ผมยังไม่ทำถุงใส่ให้เลยนะ ยังคิดราคาไม่ได้ด้วยโอ้โหแพงจริง คือ ด้วยความที่เอาไม้สักความหนา1นิ้วอะนะครับ มากลึง มัน ต้องซื้อเป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็แผ่นใหญ่ที่หนา1นิ้วครึ่งอะประมาณ1นิ้ว20 1นิ้ว คือมันต้องใหญ่กว่า1นิ้วอะครับ คือ ก็แพงอยู่อะครับ คือยังคิดราคาไม่ได้เลยครับ แล้วก็เอาไปกลึงแล้วก็ไปทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ ก็ ยังเอามาให้ดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอไปคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนแล้วจะมาบอกราคาอีกที แต่ว่าจะพยายามให้มันไม่แพงอ่ะ แล้วก็ยังไม่มีใครทำเลยหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นใครทำแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ เห็นลูกค้าชอบถามกันว่ามีทำเสาทาร์ปเสาธงไหมก็คือ ทำให้ดูแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็ถ้าผมโอเคเมื่อไหร่ผมพร้อมแล้วผมจะ มาแจ้งราคานะครับ ไม้อื่นไม่แนะนำให้ใช้ผมไม่มั่นใจกลัวหักนะครับ เวลาแรงรั้งของทาร์ปเวลาลมมากลัวหัก แต่ถ้าเกิดไม้สักผมมันเหนียวอ่ะเลยแข็งด้วยเลยมั่นใจนะฮะ จะเอาเล็กกว่านี้ตอนแรกไปลองมาแล้ว หักนะครับ เอา1นิ้วนี่แหละกำลังแบบให้ตัวดีนะครับ ใช้งานง่ายครับ นะฮะสั้นๆประมาณ50เซนนะครับ ก็ มัดรวมใส่ถุงยัดเข้าไปใน ถุง มันก็เล็กๆดีอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตทีครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ